รู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากที่ผมจะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย ผมยังใฝ่ฝันนะครับที่อยากจะเป็นนักพากย์นะครับ รู้หรือเปล่า ผมโกหก ผมไม่ได้อยากเป็นนักพากย์หรอกจริงๆแต่คลิปนี้ผมจะมาพากย์เสียง ไม่ใช่อะไรครับมันเป็นคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์อีกแล้วชีวิตนี้เป็นคอนเทนต์ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ ก็นะครับวันนี้ผมจะมาพากย์เสียงนะครับ แบบพากย์นรกอะไรเงี้ยผมเคยพากย์เสียงล่าสุดก็เมื่อประมาณ 5 ปี 4 ปีที่แล้ว คือตอนนั้นแบบยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่พากย์เสียงแบบการ์ตูน Minecraft อะไรเงี้ยแล้วทำไปได้ประมาณคลิปหนึ่ง2คลิปแล้วก็พอไม่ใช่อะไรเพราะ
มันไม่มีไมค์ตอนนั้น
ก็วันนี้นะครับคลิปที่ผมจะมาพากย์เสียงนะครับก็เป็นช่องช่องหนึ่งนะช่องชื่อว่า Daniel Label นะครับก็ต้องขออนุญาตเขาด้วยนะครับขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเอาคลิปของคุณมาพากย์เสียงนะครับคือไม่ใช่อะไรคือคลิปเขาเนี่ยเป็นคลิปที่แบบสั้นๆนะแต่ละคลิปแบบไม่ถึง1นาทีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็น่าจะเหมาะ
Yeah, boy.
ถ้าไม่พูดกับพวกโอ้ช่างแม่งเถอะ
เพราะผมก็ไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพเอาคลิปนี้แล้วกัน How different people react to a bee ความแตกต่างของคนแต่ละคนเวลาเจอผึ้งอันแรก the compose what the compose คืออะไรวะอ๋อสงบใจเย็นอ๋อแบบคนในแบบแรกคือแบบคนแบบสงบเงียบคนแบบใจเย็นเวลาเจอผึ้งนะอ๋อนี่คือแบบคนแบบสงบคนแบบใจเย็นๆ uncompose อันนี้ไม่สงบ คนไม่ใจเย็น Freezer อ๋อ freezer คือแบบ stun คนแบบเจอผึ้งแล้ว stun <laughs> ดราม่าอ๋อนี่คือแบบดราม่าเล้าใจน่าทึ่งอายมาดิอายอายอันนี้ลองภาค The Trotter เดินอย่างรวดเร็วอ๋อประมาณแบบพยายามเดินแบบเร็วๆ The Ninja อ๋อนี่ก็นินจา Little Kid เด็กน้อย โอ้โหมึงไม่กลัวเลยเหรอวะ โอ้กลัวละ Planet Host Host ดาวเคราะห์สัตว์ไอ้ไม่ได้ช่วยเลยไอ้ตัวแปรเนี่ย อ๋อโอเคโอเคอ๋อโอเคแบบเป็นคนแบบเหมือนโจโฉอะรู้จักไหมช่องโจโฉที่เขาแบบเอาสัตว์มาแบบอุ้ยเนี่ยดูดิเขาปีกอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
There she goes.
bye bye อ๋อนี่คือวิ่งหนี โอเค โอเคครับ คลิปประมาณนี้ ผมจะทำการพากย์นะครับทุกคน ผมจะพากย์แล้วนะครับทุกคน และโปรแกรมที่ผมจะใช้เนี่ย Vegas Pro ไงล่ะ โปรแกรมที่ค้างบ่อยซะเหลือเกิน แต่กูก็ยังใช้อยู่ ฮัลโหลหวัดดีหวัดดี ฮัลโหล test test ฮัลโหลหวัดดีหวัดดี ฮัลโหล test test เฮ้ย เฮ้ย ได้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 มาเรามาลองกันเลย ผมพากย์แบบตามอารมณ์ผมเลยแล้วกันนะ เริ่มจาก The Compose ก่อนแล้วกัน ไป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  อะไร แล้วคือผมก็คือกล้องอัดอยู่ด้วยไงเขินว่ะ เอาไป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  ไม่ได้ว่ะไปไปไปแค่เนี้ยมันไม่ได้อะเดี๋ยวต้องคิดสคริปต์ก่อน เดินมาจะไปตลาด เอ๊ะอะไรดีวะ เดินมานิ่งๆล่ะเฮ้ยผึ้งเออว่าไงเราไปไปซะเฮ้ยประมาณนี้ก็ได้นะเดินมาแบบนิ่งๆเอาผึ้งอะไปไปไม่ได้ จะไปไปทำไมต้องเสียงแบบนิ่งๆเดินมาแบบนิ่งๆเอาผึ้งเอาอย่าไปยุ่งกับผมเลยนะครับไปเถอะเดินมาแบบนิ่งๆเอาผึ้งเอาอย่าไปยุ่งกับผมเลยนะครับไปเถอะ ไปละ ไอ้ ขอใหม่ขอใหม่เดินมานิ่งๆเอาผึ้งหลบแป๊บไปละอย่าไปยุ่งกันเลยไป เดินมานิ่งๆเอาผึ้งหลบแป๊บไปละอย่าไปยุ่งกันเลยไป เฮ้ยได้อยู่นะผมว่าได้ละผมว่าเนี่ยได้ละเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ต่อไปคือคนที่แบบว่าหัวร้อนมาเจอผึ้ง แบบโวยวายเฮ้ยอากาศไม่เย็นสบายแล้วมาไปไอ้ผึ้ง เว้ยมาดิมึงอยู่ไหนมึงก็ถ่ายหมดรางเลยบางมานะมาดิเฮ้ยอากาศไม่เย็นสบายแล้วมาไปไอ้ผึ้งเกินไปว่ะอันนี้โอเวอร์ไปโอเวอร์ไปแต่หูเกือบแตกเลยไอ้เวรเดินมานิ่งๆโอ้ยผึ้ง มานี่มึงมาดิกูต่อยให้มึงมาอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเราหายไปแล้วอ่ะเฮ้ยมึงหายเมื่อกี้เห็นไปแบบเดินมานิ่งๆโอ้ยผึ้ง มานี่มึงมาดิกูต่อยให้มึงมาอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเราหายไปแล้วอ่ะเฮ้ยมึงหายเมื่อกี้เห็นไปแบบโอเคได้แหละไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพไม่ใช่นักพากย์พากย์ไม่เป็นกลับบ้านดีกว่าเฮ้ย นิ่งไว้กลับบ้านดีกว่าเฮ้ย นิ่งไว้ได้ดราม่าใช่ไหมได้เลยแบบดราม่าอ้ายอย่าไปต้องทำเสียงแบบตุ๊ดไหมอ้ายอย่าไปยุ่งกันเลย โอ้ว้าวทุกคนดูนั่นสิครับ ดูสิว่าเราเจออะไรเราเจอผึ้ง ผึ้งเนี่ยคือมันจะมีการ ไม่ได้ว่ะแถวนี้เฮ้ยโอ้พระเจ้านั่นมันผึ้ง ดูสิครับคุณผู้ชมเราเจออะไรเราเจอกับผึ้งตัวใหญ่เลยล่ะ โอ้ สวยงามมากแถวนี้เฮ้ยโอ้พระเจ้านั่นมันผึ้ง ดูสิครับคุณผู้ชมเราเจออะไรเราเจอกับผึ้งตัวใหญ่เลยล่ะ โอ้ สวยงามมากตัดไอ้ตรงโอ้สวยงามออกไปดีกว่า โอ้รู้ละผมรู้ละเราเจอกับผึ้งตัวใหญ่เลยล่ะ มันต่อยมือผมด้วยแหละ แบบฉีกไปเลยอะอันนี้ก็ไม่ยาก bye bye ลาละเฮ้ย วิ่งให้เลยถึงจะทำได้วิ่งไปเลยให้ไกลถึงเพชรบูรณ์ลาละเฮ้ย วิ่งให้เลยถึงจะทำได้วิ่งไปเลยให้ไกลถึงเพชรบูรณ์โอเค ผมว่า ได้เลยแหละ เราได้แล้ว เรามาทำการ render กันเลยดีกว่าก่อน render ผมขอเบาเสียงแบบต้นฉบับก่อนเพราะปกติการพากย์เสียงมันต้องเสียงต้นฉบับต้องแทบไม่ได้ยินเลยนะ render กันเลยเรามาดูผลงานการพากย์สุด perfect การน่าใช้เวลา render ไม่นาน โอเค render เสร็จเรียบร้อยครับเรามาดูกันเถอะว่ามันจะเป็นยังไงงานพากย์นรกเดินมานิ่งๆเอาพึ่งหลบแป๊บไปละอย่าไปยุ่งกันเลยไป เดินมานิ่งๆโอ้ยพึ่งมานี่มึงมาดิกูจะต่อยให้มึงมาอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเราหายไปแล้วอ่ะเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าเฮ้ย นิ่งไว้ ไอ้พึ่งไว้ไอเวทเอ้ยหลบแป๊บแล้วปุ๊บหมอบตัวหนึ่งทีแล้วหมุนหนึ่งทีแล้วกลายเป็นดิจิตอลไปเลยแล้วหมุนแบบดิจิตอลแล้วล่ะเฮ้ยเพิ่มอัตราความเร็วให้มันเป็น1ส่วน
ล้วงคอทำไม ลา
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์จ้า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  กลับบ้านดีกว่าแม่เรียกแล้วเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ เอาไม้ไปกิน เอาชิบหายแล้วไปแล้วปีศาจไม่ แถวนี้เฮ้ยโอ้พระเจ้านั่นมันผึ้ง ดูสิครับคุณผู้ชมเราเจออะไรเราเจอกับผึ้งตัวใหญ่เลยล่ะ มันต่อยมือผมด้วยแหละ ลาละเฮ้ย วิ่งให้เลยถึงจะทำได้วิ่งไปเลยให้ไกลถึงเพชรบูรณ์ ตบมือดิ ตบมือ โอ้โหเฮ้ยแต่เอาจริงๆนะผมคิดว่าผมก็น่าจะพอพากย์ให้อยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกใช่ไหมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับกับการลองพากย์นรกของผมนะครับถ้าใครที่เป็นนักพากย์มืออาชีพนะครับแล้วมาดูคลิปผมนะครับหรือว่าใครก็ตามที่แบบพากย์เก่งๆอะไรเงี้ยทำช่องพากย์อยู่ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าผมแบบควรจะปรับตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ใช่นักพากย์ก็สามารถบอกกันได้นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็เป็นเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ บาย